สวัสดีครับพบกับผมจอร์จกับทรงวิทย์ออโต้คาร์นะฮะก็ห่างหายเงียบหายกันไป หลายสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเอามานำเสนอนะฮะกับลูกค้าหลายๆท่านพี่ๆน้องๆนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่นะฮะโดยเฉพาะคุณแม่นะครับที่จะต้องรับลูกส่งคุณลูกไปโรงเรียนนะครับวันนี้ก็เลยเอารถที่เรียกว่าเหมาะสมกับเศรษฐกิจในยุคนี้นะในช่วงเพลานี้นะก็คือเป็นรถ ECO-CAR ที่หลายๆท่านนะที่เคยใช้หรือ ถ้าพวกเพื่อนพ้องนะฮะเคยเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ตัวจริงเป็นๆนะฮะในราคาที่จับต้องได้ นะกับรถ ECO-CAR นะในค่ายรถยนต์ NISSAN Almera นะครับก็อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับเอามานำเสนอซึ่งสนนราคาแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้สูงมากจนจับต้องไม่ได้นะราคาไม่ได้สูงโดในยุคก่อนๆนะครับแต่คุณภาพของตัวรถนะเรียกได้ว่ารับประกันคุณภาพนะมีหลายรับประกันคุณภาพที่ผมเอามาทำโปรวันนี้นะแต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนว่า ท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถได้ที่ไหนนะกับทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับ ทรงวิทย์ออโต้คาร์อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ถนน ระยองบ้านค่ายนะครับอยู่บริเวณ แยกมังคุดนะมาจากในตัวเมืองระยองนะครับข้ามแยกมังคุดมานะฮะอยู่ ขวามือนะอยู่เทิร์นหน้าปั๊มปตทนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์นะทุกชนิดนะครับ เรียกว่าให้ราคาสูงนะฮะแล้วก็ขายรถยนต์ในราคามิตรภาพนะคุยกันง่ายๆนะฮะท่านใดสนใจอย่างไรนะครับทุกสาขาอาชีพเข้ามาเยี่ยมชมติดต่อกันได้หรือทดลองขับนะฮะกับทรงวิทย์ออโต้คาร์และจะสอบถามกันได้อย่างไรนะครับ ในเพจรถมือสองทรงวิทย์ออโต้คาร์นะฮะ ง่ายๆนะรถมือสองทรงวิทย์ออโต้คาร์ไม่ว่าจะเป็น คุณผู้ชมนะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับทำสาขาอาชีพอะไรก็ตามนะสามารถเช่าซื้อได้หมดนะเพียงท่านติดต่อเรามาให้ข้อมูลกับแอดมินเพจสามารถตอบคำถามของท่านได้ทุกข้อแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาชมรถกันเลย เป็นรถยนต์นะฮะซีดานที่เรียกว่าสี่ประตูนะฮะ NISSAN Almera นะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะตัว E นะฮะรุ่นย่อยก็คือตัว E ผมเอามานำเสนอสองคันนะฮะซึ่งเป็นปี สองพันสิบหก ที่ผมเอามานำเสนอสองคันเนี่ยเป็นปี สองพันสิบหก นะครับสวยๆสีขาวกับสีแดง ชอบสีไหนถูกฤกษ์กับรถสีอะไรนะครับผมเอามานำเสนอทั้งสองคันเลย นะเป็นรถยนต์ Nissan Almera ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะครับซีดาน สี่ ประตู เกียร์ออโตเมติก ปี สองพันสิบหก คือที่ผมต้องย้ำนะกับสนนราคาในการผ่อนนะครับก็ผ่อน ตกแล้วท่านใดที่เครดิตดีๆนะก็เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับและรถทั้งสองรุ่นนี้ทั้งสองคันนี้นะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับตัวที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เป็นสีขาวนะฮะเรียกว่าสีขาวมุกนะครับ เรียกว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ยกว้างขวางแล้วก็อุปกรณ์ภายในมี Airbag เอ บี เอส มีครบนะฮะ อี บี ดี ป้องกันการลื่นไถลเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับคันนี้คันสีขาวจะพิเศษนิดนึงจะมีในเรื่องของล้อแม็กมาให้ด้วยนะฮะหนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้านะฮะ ยางสวยๆนะฮะยางยังใช้ได้อีกนานนะครับ ในขณะที่ท่านที่ชอบสีขาวนะแล้วก็มีสีแดงด้วยเดี๋ยวเรามาชมสีขาวภายในกันก่อนเลย ซึ่งสีขาวภายในอาจจะขี้ขูนิดนึงจะเป็น ผ้าหุ้มเบาะนะเป็นลายการ์ตูนนะครับสวยๆคิตตี้การ์ตูนคิตตี้นะทั้งสี่เบาะเลยหุ้มมาแบบสวยๆเลี่ยมๆแล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะเป็นจอ touch screen นะครับ จอ touch screen นะกระจกไฟฟ้าพร้อม central lock นะฮะปรับข้างนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับได้ด้วย นะครับเกียร์ automatic พวงมาลัย power นะครบๆสิ่งที่สำคัญนะที่ผมเอามานำเรียนเสนอให้คุณผู้ชมพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับรถทั้งสองคันนี้ในปี สองพันสิบหก เนี่ยของ Almera เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่า ด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถ บรรทุกนะห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยตอนหลังเนี่ยกว้างขวางนะเหมือนรถลิมูซีนเลยถึงจะเป็นรถ ECO-CAR ก็ตามนะ และที่สำคัญนอกเหนือจากการบรรทุกโดยสารที่กว้างขวางแล้วนะฮะอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย เริ่มต้นจากแหล่งผู้ผลิตจาก ผู้ผลิตเลยก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เรียกได้ว่า ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวถ้าจะวิ่งในเมืองนะแต่ก็ไม่ได้แปลความหมายวิ่งนอกเมืองได้นะ วิ่งนอกเมืองก็ได้นะแต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยเรียกว่าประหยัดสุดๆนะครับแล้วก็ด้านท้าย นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคันนะครับด้านท้ายนะฮะ ก็ขนาดกว้างขวางเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเรียกว่าเก็บสัมภาระ นะ เรียกว่ากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่เนี่ยได้ถึง ถ้ายัดกันจริงๆถ้าเรียงกันจริงๆเนี่ยได้ถึง ผมมองด้วยสายตาน่าจะได้ถึงขนาดสี่ใบได้นะ เรียกได้ว่าแล้ว บรรทุกก็ได้นะครับเก็บ สัมภาระก็ได้มาก เหมาะจริงๆนะครับกับสนนราคาในการผ่อนอยู่ที่ สามถึงสี่ บาท สามถึงสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยวมาดูสีแดงกันต่ออันนี้เมื่อกี้เราดูสีขาวไปนะ นี้มาดูสีแดงนะครับ สีแดงนี่ไม่ได้เป็นผ้าหุ้มเบาะนะแต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ Airbag เอ บี เอส มาครบกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะเกียร์ automatic นะครับกระจก วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาครบถ้วนนะครับจะต่างกับสีขาวตรงที่มีจอเท่านั้นเองนะครับภายในนี่ค่อนข้างเน้นเดิมๆนะสำหรับสีแดง สีแดงเน้นเดิมๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหลังเช่นเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวดูก่อนก่อนไปด้านหลังดูห้องโดยห้องโดย ตอนที่สองก่อน นะครับ ก็กว้างขวางเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าท่านใดสนใจก็ มา inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลย นะครับ นะ หรือว่าท่านใดติดปัญหาในเรื่องของการเช่าซื้ออันนี้มีมีไม้อยู่ยังไม่ได้เอาเอาลง ท่านใดติดปัญหาเรื่องการเช่าซื้ออย่างไรที่กังวลนะ inbox เข้ามาสอบถามมาได้ทุกสาขาอาชีพเดี๋ยวผมจะบอกในตอนท้ายว่าใช้อะไรบ้างในการเช่าซื้อนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง ชมห้องเครื่องกันดูนะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทคันสีขาวดูก่อนนะครับ มาสตาร์ทสีขาวกันดูเลย นะครับ เรามาดูเลขไมล์กัน เครื่องนิ่มนวลนะครับ เลขไมล์ นะครับ สำหรับคันสีขาวเนี่ยติดแล้วนะเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลนะฮะสำหรับคันสีขาวนะใน NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก เกียร์ automatic นะครับ หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะฮะ นะครับ touch screen ก็แล้วแต่ท่านชอบท่านเลือกนะฮะผมจำหน่ายในราคาเท่ากันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่ตัวพวงมาลัยก็จะมีใน ตัวถุงลมนะฮะ ถุงลมนิรภัยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ทางฝั่งของห้องไอ้ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างนะก็เป็นถุงลมสองตัวนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่ากระจกไฟฟ้า นะฮะแล้วก็พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ เรียกว่า สะดวกสบายนะสำหรับคุณคุณแม่นะหรือคุณแม่บ้านที่ ซื้อหาไว้ใช้สำหรับ คุณลูกส่งลูกหรือไม่ก็ท่านที่เป็นพนักงานขายนะจะต้องออก หาลูกค้านะในเรื่องของความประหยัดนะครับ นี่นะคันนี้จะน่ารักนิดนึงนะครับผมจำหน่ายในราคาสีแดงในราคาเท่ากันแต่ว่าสีแดงผมจำหน่ายในราคาที่เรียกว่า แบบเดิมๆนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กัน นะครับ ว่าห้องเครื่องยนต์ เป็นอย่างไร นะ คือจะบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรถ ECO-CAR นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะฮะเรียกว่าระบบเครื่องยนต์ Multi-Link Injection นะฮะเป็นระบบ Electronic Coil Direct Coil สามตัวนะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับให้อัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างมาก แล้วพละกำลังก็อยู่ที่แรงม้าอยู่ที่เจ็ดสิบแปดแรงม้านะแต่แรงบิดนี่ไม่น้อยเลยนะหนึ่งร้อยหกนิวตันเมตรนะเรียกว่าอัตราเร่งแซงนี่ไม่ต้องห่วงเหมือนรถซิตี้คาร์เลยทีเดียวนะฮะน้ำมันเต็มถังอยู่ที่สี่สิบเอ็ดลิตร นะน้ำมันเต็มถังอยู่ที่สี่สิบเอ็ดลิตรเนี่ยเรียกว่า ในอัตราสิ้นเปลืองที่ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรที่เหลือเฟือนะเรียกว่าเติมห้าร้อยนี่วิ่งกันได้เป็นอาทิตย์นะครับ น็อตเดิมๆนะฮะตะเข็บเดิมสีขาวคานเดิม นะฮะท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลย นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ อันนี้คือคันสีขาวนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะที่เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโล หนึ่งแสนเก้าหมื่น อ่ะตีถ้ากลมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันนะครับ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่ นะ เพราะว่าผมจะชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับสองคันนี้โดยจำหน่ายในราคาเท่ากันนะ นี่ครับคันนี้คันสีแดงนะครับในปีเดียวกัน หนึ่งจุดสอง อี เช่นเดียวกันนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโล นะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับ เป็นแอร์อนาล็อกนะครับแต่วิทยุเป็นวิทยุเดิมๆนะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเช่นเดิมนะฮะก็พวงมาลัยเป็น แอร์แบ็ก นะแอร์แบ็กคู่นะครับด้านข้างก็เป็นแอร์แบ็กคู่นะฮะ คอนโซลเรียบๆนะครับคันนี้เน้นเดิมๆนะฮะเลขไมล์น้อยกว่านิดนึง นะฮะ กระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับ นะแต่เป็นเบาะผ้า นะฮะ เรียกว่าเน้นเดิมๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อว่าห้องเครื่องยนต์ เป็นอย่างไรสำหรับคันสีแดง นะเรียกว่าเหมือนเดิมเลย นะครับ เราเน้นเดิมสำหรับคันนี้นะฮะ อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ นี่อันนี้ก็เดิมๆนะน็อต ตะเข็บเดิมหมดคานหน้าเดิมนะครับ ท่านใดสนใจนะดูจากรีวิวนี้แล้วนะ อยากจะเข้ามาจับต้องรถเป็นๆอยากจะมาทดลองขับนะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยคุยกันง่ายๆนะฮะ เรียกว่าเราเราไม่มีปิดบังนะฮะรถที่ เอ่อเกิดปัญหาอย่างไรนะครับเราจะพูดกันตรงๆเพราะที่ผมต้องบอกแบบนี้เนื่องจากว่าท่านเอาผู้ชมเอาไปใช้แล้วเรามีบริการ service หลังการขายให้ด้วยคือรับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาว่ากันต่อตรงที่ว่า <coughs> สนนราคา นะสนนราคาที่ผมบอกว่าผ่อนเดือนหนึ่ง สามถึงสี่พัน บาทนะครับ ผมจัดตั้งในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะสำหรับสีขาวกับสีแดงนะ NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะเพียงเท่านี้นะครับท่านก็สามารถจับต้องได้แล้วทุกสาขาอาชีพนะไม่ว่าท่านที่จะทำงานห้างร้านบริษัทนะครับ ผมเกริ่นไว้ก่อนนะสำหรับท่านใดที่ทำห้างร้านบริษัทสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับเตรียมไว้ได้เลยนะครับหรือที่ท่านที่ทำการค้าขายนะครับมีอาชีพอิสระนะครับใบซื้อของเข้าร้านนะครับมี คิว อาร์ code สแกนในการรับเงินนะครับสถานที่เช่าตั้งร้านนะครับมีสต็อกสินค้าแจ้งมาหรือนอกเหนือจากนี้มีอะไรที่พิสดารกว่านี้แจ้งมาให้กับ แอดมินเพจนะครับเดี๋ยวเราตอบ ปัญหาเราเช็คปัญหาว่าท่านจะเช่าซื้อได้อย่างไรขอย้ำนะทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะท่านที่เป็นพนักงานราชการยิ่งง่ายใหญ่นะครับมีใบหนังสือรับรองจากราชการมีตราครุฑ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันยิ่งง่ายใหญ่นะครับทุกอย่างง่ายหมดนะครับเพียงท่านนะครับให้ข้อมูลที่ชัดเจนในการเช่าซื้อจริงๆนะครับขอแบบชัดเจนนะครับกับแอดมินเพจ นะครับง่ายๆซื้อกันง่ายๆนะคุยกันง่ายๆกับราคา แล้วก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับโปรนะครับอย่างที่บอกในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผ่อนเดือน สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นนะเริ่มต้น นะครับมีโปรอะไรบ้างฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีค่าดาวนะครับดูแลหลังการขายให้ด้วยนะฮะ แล้วนอกเหนือจากนี้ เข้ามาคุยกัน อยากได้อะไรเข้ามาคุยกันกับทรงวิทย์ออโต้คาร์ก็ขอฝากไว้ด้วยกับ NISSAN Almera ทั้งสองคันนี้นะปี สองพันสิบหก นะครับแล้วกับผมจอร์จนะครับเดี๋ยว อีรีวิวหน้าผมจะเอารถสวยๆนะ ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับที่ท่านใดที่หลงไหลหรือน้องๆที่ชอบเกียร์ธรรมดากับรถ ECO-CAR ในราคาจับต้องได้ง่ายๆเอามานำเสนอนะก่อนลาจากการช่วงนี้ฝนฟ้ายังไม่หายยังไม่หยุดนะครับก็ฝากรักษาสุขภาพกันด้วยจากทีมงานทรงวิทย์ออโต้คาร์นะ
คุณบังหวยออกอะไร
อันนี้ ครับ
คุณบังถามหวยออกอะไรครับ
หวยออกนะฮะ
สี่หนึ่งเจ็ดครับ
เดี๋ยว ฮะ
สี่หนึ่งเจ็ด
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเรื่องนี้เนี่ยขออวยพรนะท่านใดที่ เสี่ยงโชคนะสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับกับทีมงานทรงวิทย์ออโต้คาร์วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย